เจ้าถิ่นอย่างพี่อ่ะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่สนใจเข้าร่วม challenge คืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยงค่ะ เราจะมอบเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท ให้กับทีมที่หาน้ำบาดาลเจอทีมแรกทีมเดียวเท่านั้น
เตรียมต้องเผหนัง หนังสัตว์ประหลาดสัญชาติไทย
นี่มันแผนที่ตาน้ำของปู่วุฒินี่เคยมาป่าวะโยม ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ ดินตรงเนี้ยแม่งชินกว่าตรงนั้นว่ะ
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ย มันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแป๊บๆวะ คงจะเป็นค้างคาวมั้ง
อ่ะคิดหนี
สับประหลาด สัตว์ประหลาด
อ่ะคิดสู้
เคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
นะ
มึงดูนู่น โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณจะเรียกทหารมาบอมแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับ